คุณสมศรีคือแม่ผมเอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ได้พูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาดูแลพ่อแม่แบบ full time ในกรณีถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าจำเป็นต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของ การเตรียมตัวอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็คือหลังจากที่ พ่อแม่หรือญาติพี่น้องเราล้มป่วยไป แล้วก็ทางหมอวินิจฉัยว่าเขาจะไม่เหมือนเดิม นะครับ โดยปกติแล้วโรคทางสมองไม่ว่าจะแตกตีบตันก็แล้วแต่ ดูอย่างคุณพงษ์พัฒน์ก็ได้อะ เขาก็กลับมาพูดไม่เหมือนเดิมเนาะเขาจะติดติดขัดขัดหรือบางคนอาจจะแบบเดินท่าเดินไม่เหมือนเดิมไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปถึง step นั้น มันก็จะมี step ที่แบบการนอนติดเตียงบ้างนั่นแหละนะฮะ โดยปกติแล้วตีบแตกตันก็แล้วแต่เนาะว่า มันจะเป็นสมองส่วนไหนอะไรยังไงนะครับ มันก็เอฟเฟกต์ สมองแต่ละส่วนมันไม่เหมือนกันนะครับผม อ่ะโดยปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะ ถ้าหาก ญาติพี่น้องหรือว่าคนรอบข้างยังไม่เคยดูแลผู้ป่วยเลยนะครับ พยาบาลเขาก็จะถามเบื้องต้นก่อนแหละว่าเคยดูแลบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาจะให้หัดเบื้องต้นเลยก็คือ หัด เรื่องของ การเปลี่ยนผ้าอ้อม อันนั้นคืออย่างแรกเลยที่ผมได้หัดกับทางพยาบาลนะฮะ ก็แม่เข้าโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็ถามเลยว่าเราเคยทำไหม ไม่เคยเขาก็จะให้เราหัดเลยนะ เปลี่ยนผ้าอ้อม เช็ดอึเช็ดฉี่ คือเขาไม่ได้ให้เราทำคนเดียวนะครับ ก็ เขาก็จะทำร่วมด้วยแหละ แต่ว่าเขาก็จะช่วยเหลือ โดยให้เราก็ไปช่วยร่วมร่วมด้วยในการทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ว่าเราให้รู้ว่าเราทำเป็นนะเขาก็จะสอนว่าสังเกตยังไงบ้างว่าต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่สองเขาก็สอนเรื่องของการปูเตียงสำหรับผู้ป่วย แน่นอนเตียงธรรมดาก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เพราะว่า อ่าบางคนเขาแบบเริ่มแรก อาจจะยังลุกเหินอะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวก ดังนั้นการมีเตียงเป็นเตียงผู้ป่วยอะ ติดบ้านไว้มันก็สะดวกกว่านะ เพราะว่ามันสามารถไขขึ้นไขลงอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เขาก็จะหัดให้เรื่องของการปูเตียง เราต้องมีอุปกรณ์ประจำเตียงอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องหาซื้อมาผ้าปูกันเปื้อนผ้ายาง หมอนที่ หมอนก็ถ้าใช้หมอนธรรมดาก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องเสริม เอา เอาปลอกที่มันเป็นเหมือนหนังเสริมเข้าไปอีกอันนึงเพื่อป้องกันการเปื้อนนะฮะเพราะบางทีถ้าหากมีปัญหาทางด้านสมองเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการกลืนน้ำลายน้ำลายอาจจะย้อยลงอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้ หมอนเปื้อนง่ายกว่าปกติค่อนข้างมากเลยทีเดียวก็อาจจะต้องเอาอะไรที่มันเป็นปูรองกับหมอนไปอีกอันนึงนะครับแล้วก็เขาจะสอนเรื่องของการดึงตัวผู้ป่วยนะฮะอ่า ผู้ป่วยนอนขยับไปขยับมาอาจจะขยับลดลงต่ำ เราก็สามารถดึงผู้ป่วยขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการดึงการ การป้อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนหมดเลยนะครับในเบื้องต้นเนาะ แล้วก็ นอกจากเรื่องของการเปลี่ยนผ้าอ้อมเรื่องของ เอ่อข้อข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของเตียงผู้ป่วยแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ด้วยในกรณีถ้าหากว่าผู้ป่วยอาจจะ เป็นระดับที่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับอย่างเช่น เครื่องออกซิเจนเครื่องดูดเสมหะ เครื่องเอ่อการป้อนอาหารฟีดอาหารทางสายยางในกรณีถ้าหากว่าเขายังเคี้ยวอาหารเองไม่ได้เราจะอาจจะได้กลับบ้านพร้อมกับเครื่องประดับหนึ่งเส้นตรงจมูกนะฮะ ดังนั้นเขาก็จะสอนทั้งหมดเลยนะฮะว่า อ่ะอย่างเช่น การดูด เสมหะ หลายคนอาจจะแบบเคยเห็นพยาบาลดูดแล้วแบบดูมันรุนแรงเนาะ มันต้องมีท่ออะไรยัดเข้าปากนู่นนี่นั่น ในกรณีถ้าผู้ป่วยยังมีแรงแล้วแรงค่อนข้างเยอะฟันเยอะมาก สิ่งที่เขาสอนผมก็คือการดูดทางจมูกก็คือยัดสายเข้าไป แล้วให้มันอยู่ดูดประมาณตรงเนี้ยช่วง ไม่ได้ยัดลึกนะครับก็เอาแค่แบบ ดูดเสมหะช่วงคอเบื้องต้นเบื้อง ช่วงคอต้นๆนะเขาก็จะ ระบุแหละว่ายัดไปได้กี่เซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถ้าสะดวกก็ทางจมูกมันก็ง่ายเพราะว่าหนึ่ง เราบางทีเราก็ไม่กล้าไปงัดปากเขาอะเพราะว่าอย่างแม่ผมเองฟันเขาไม่ค่อยเหลือแล้วถ้าไปงัดปากงัดอะไรกลัวฟันเฟินมันหลุดออกมา <laughs> ซึ่งเขากินยาไอ้น่ะละลายริ่มเลือดเลือดมันก็จะหยุดยากด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเลี่ยงการงัดปากกันไปต่อสู้กันโดนกัดอะไรเงี้ยก็ดูดทางจมูกก็ง่ายดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าที่ ผมไม่ได้ใช้ก็คือ อ่าตัวเครื่องออกซิเจนเพราะว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะบางคนเขาก็จะมีเครื่องออกซิเจนที่ต้องใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบางโรงพยาบาลเขาก็จะมีเครื่องมือให้ยืมด้วยอย่างเช่นที่ผมได้ยืมเคยยืมนะฮะก็จะมีเรื่องของเครื่องดูดเสมหะนะครับเพราะว่าบางทีเขามีปัญหาเรื่องการกลืนเขาดูดกลืนหรือว่ากำจัดเสมหะหรือว่าแคแอมออกมาเองไม่ได้แล้วก็ต้องช่วยกันดูดอะไรเงี้ยด้วยเหมือนกันนะครับบางโรงพยาบาลเขามีให้ยืมนะครับแต่บางโรงพยาบาลเขาก็จะแบบเสนอขาย ในราคาย่อมเยาหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นราคาตลาดนั่นแหละนะครับ เขาก็จะมีให้ว่าเออ list ว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างด้วยเหมือนกันในส่วนนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีการฝึกหัดของการกายภาพบำบัดด้วยนะฮะว่าแขนต้องทำอะไรบ้าง ขาต้องทำอะไรบ้าง กี่เซตกี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าทิ้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องได้รับความร่วมมือจากทางผู้ป่วยด้วยนะ เพราะบางคนอย่างแม่ผมเองเนี่ยเขาไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่ เออ นะเขาอาจจะมีทะเลาะตบตีกันบ้างนิดหน่อยเนาะ มันก็แล้วแต่แหละ แต่ว่าช่วงแรกๆนะครับ ตอนที่แม่เขาเป็นรอบแรกเขาก็ยังเดินได้ยังอะไรได้ เพราะว่า เออ เขาก็ เหมือนก็ยังฟื้นตัวได้ด้วยอายุเขายังไม่เยอะมาก ตอนนั้นเขาหกสิบกว่าๆหกสิบกลางๆหกสิบต้นๆน่ะ ก็ยังดูไม่เยอะมากเนาะเขาก็ยังฟื้นได้แหละ แต่ว่ามาช่วงหลังๆมันจะมีตีบแตกเสริมหลายรอบสองรอบแล้วเนี่ย นะเขาก็จะแบบขาก็มีเส้นเลือดตีบอะไรเงี้ย สมองก็แตกไปรอบนึง ตอนนี้ก็เริ่มแบบนั่งได้ แต่ ลุกไปเดินเหมือนเดิมไม่ได้ ก็กิน ตอนนี้กำลังหัด หัดให้เคี้ยวอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็มันทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมแหละนะ โดยปกติแล้วโรคเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมอยู่ละ หลักๆที่เราต้องเตรียมก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับคนที่เพิ่ง ป่วยหรือว่าพ่อแม่ที่จะเข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะครับอ ขอสรุปนะฮะที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่ง ที่เขาจะสอนเบื้องต้นก็คือเรื่องของการผลัดเปลี่ยน ทำเพื่อเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์หมอนผ้าห่มอะไรเงี้ยให้มันเหมาะสมกับผู้ป่วย นะครับ อย่างเช่นหมอน ที่นอนลมอะไรเงี้ยกันการกดทับเขาก็แนะนำให้เตรียมด้วยเหมือนกันนะฮะ อ่าแล้วก็อย่างที่สองก็คือเตรียมเรื่องของ อ่า การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆพิเศษที่เราอาจจะไม่เคยใช้ นะครับ อย่างเช่นพวกเครื่องมือ ดูดเดิดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องมีการไปฝึกหัดก่อนนะฮะ ก่อนที่จะกลับบ้าน แล้วก็อย่างที่สามคือเตรียมเรื่องของอาหารการกินนะครับ หากต้องมีการกินอาหารที่มันพิเศษกว่าปกติ อย่างเช่นอาหารเหลว การให้อาหารทางจมูก เขาก็จะมีฝึกหัดด้วยเหมือนกันก่อนที่จะออกโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการกายภาพบำบัดนะฮะ ในกรณีถ้าหากว่าเรายังมีความหวังที่จะเดินได้อย่างเงี้ย เขาก็จะมีกายภาพตรงนี้ด้วยนะฮะ เคยขึ้นไปห้องกายภาพ เอาง่ายๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของของทางสมองนะ คล้ายๆเครื่องเล่นของพัฒนาการเด็ก มีเสียบรูการวางการไถอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพัฒนาการเด็กช่วงช่วงขวบสองขวบเลยคล้ายๆกันเนี้ยนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการเรียนรู้ในการดูแลผู้ป่วยนะฮะสำหรับญาติผู้ป่วยทุกคนเอามาแชร์กันแค่นี้แหละนะครับ เผื่อว่าใครอาจจะไม่รู้อาจจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะ วันนี้ขออนุญาตมาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะพยายามอัปเดตทุกวันพฤหัสหรือไม่ก็วันศุกร์ของทุกๆทุกๆสัปดาห์นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ถูกใจก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามได้นะฮะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ